แก นั่น ฉันจะเอาคนเสื้อสีดำ ส่วนเราเจ๊เสื้อเขียว เจ๊ท่อนบน เขาท่อนล่าง โอ้ยอีนี่ โลมาก งั้นไปก่อนนะ ได้ สวัสดีค่ะ พี่คะ
เอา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  เป็นอะไรเนี่ยใจเย็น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 
กุ้งกระดม
นี่ช่วยได้
เร็วพี่กุ้งเร็ว
แต่แต่ตัก โอ้ยใช่ไหม หายยัง โอ้
โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ยโอ๊ย
ครับคุณครับกุ้งเอายาดมมา
มีใครช่วยไหมอะใครก็ได้ช่วยหน่อยค่ะ
ยาเสน่ห์ ยาดมครับยาดม ดีขึ้นไหมครับ ไหวลุกลุกขึ้นไหวไหมครับ ลองลุกขึ้นนะครับ อ้าวยืดดม ดม ลองลุกขึ้นนะครับ ไหวนะครับ ยาดมตาโปยเซียนใช้
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน